สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น EKH หรือว่าบริษัทเอกชัยการแพทย์จำกัดมหาชน กับความน่าสนใจในช่วงโควิด -19 จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะพูดถึงหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลค่อนข้างบ่อยหน่อยนะครับ ด้วยความที่ก็ตามเทรนด์หน่อยละกันนะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิด -19 นะครับ ก็ระบาดรอบใหม่ในประเทศไทยของเรา ผมก็เลยอยากจะเอาหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จัก ได้หลายบริษัทนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางท่านอาจจะรู้จักแค่บางบริษัทนะ อาจจะรู้จักแค่ BDMS หรือว่าอาจจะรู้จักแค่ BH เท่านั้นนะครับ ซึ่งจริงแล้วหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลในตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันก็มีอยู่ได้หลายบริษัทนะครับ อย่างวันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของหุ้น EKH นะครับ หรือว่าบริษัทเอกชัยการแพทย์จำกัดมหาชน หรือที่เรารู้จักกันก็คือหุ้นโรงพยาบาลเอกชัยนะครับ ซึ่งความน่าสนใจของหุ้น EKH นะครับ ก็คือหุ้น EKH นะครับ เป็นหุ้นที่อยู่ท่ามกลางการระบาดของโควิด -19 เหมือนกับหุ้นตัวอื่นๆนะครับ อย่างเช่นหุ้น TU หรือว่าหุ้น PM ซึ่ง 2 หุ้นที่ผมกล่าวมานี้นะครับ ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แต่ว่าหุ้น EKH นะครับกลับได้รับอานิสงส์จากการระบาดของโควิด -19 ในเรื่องของการตรวจคัดกรองโรคโควิด -19 นะครับ ที่ระบาดในจังหวัดสมุทรสาครนะ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะส่งผลทำให้รายได้ของหุ้น EKH นั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ ที่น่าจะรับรู้ได้ก็คือในช่วงไตรมาส 4 ปี 63 นะครับ ก็น่าจะทำให้กำไรของตัวบริษัทนั้นเพิ่มมากขึ้น ตามข่าวนะครับ ก็ระบุว่าศักยภาพในการตรวจโควิด -19 ของหุ้น EKH นะครับ ก็รองรับได้ถึง 1,000 เคสต่อวัน ซึ่งราคาค่าตรวจนะครับอยู่ที่ 4,150 บาทต่อเคส นี่ก็คือความน่าสนใจของหุ้น EKH นะครับ ในช่วงที่โควิด -19 กำลังระบาดรอบใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นสตอรี่ดีๆของหุ้น EKH แล้วกันนะ แต่ทีนี้นะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในราย 9 เดือนปี 63 เทียบกับปี 62 เราก็จะพบว่ารายได้รวมในราย 9 เดือนปี 63 นะครับ ก็อยู่ที่ 465.11 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ก็คือ 26.92 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นก็คือ 4 สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่รายได้รวมในราย 9 เดือนปี 62 นะครับ ก็อยู่ที่ 677.95 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะก็คือ 131.09 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นก็คือ 22 สตางค์ต่อหุ้น ดังนั้นนะครับเราก็จะพบว่ากำไรสุทธิในราย 9 เดือนปี 63 ก็ลดลงมาจากกำไรสุทธิในราย 9 เดือนปี 62 ถึง 79.46% เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะพบว่างบผลประกอบการในราย 9 เดือนปี 63 ของหุ้น EKH นะครับก็ถือว่าออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเมื่อเทียบกับหุ้นในกลุ่มเดียวกัน ซึ่งเหตุผลส่วนหนึ่งนะครับก็น่าจะมาจากการล็อกดาวน์ของประเทศไทยในช่วงเวลานั้นนะครับซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวที่เป็นลูกค้าของหุ้น EKH แล้วก็รวมไปถึงต่างด้าวนะครับไม่สามารถที่จะเดินทางมายังประเทศไทยได้ ซึ่งถ้าเราไปดูในส่วนของงบผลประกอบการในรายไตรมาสนะครับเราก็จะพบว่าในไตรมาส 2 ปี 63 หุ้น EKH ก็ขาดทุนนะครับซึ่งก็ขาดทุนอยู่ที่ 0.22 ล้านบาทนะครับหรือว่าประมาณ 200,000 กว่าบาทนี่แหละ แต่พอมาไตรมาส 3 ปี 63 นะครับหุ้น EKH ก็พลิกกลับมามีกำไรอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็มีกำไรอยู่ที่ 15.89 ล้านบาท ก็เลยทำให้กำไรสุทธิในไตรมาส 3 ปี 63 นะครับ Q on Q ก็ฟื้นตัวขึ้นมา ในขณะที่ Year on Year นะครับกำไรสุทธิก็ยังลดลงมาอยู่นะครับ ซึ่งก็ลดลงมาอยู่ที่ 66.85% โดยที่กำไรสุทธิในไตรมาส 3 ปี 62 นะครับก็อยู่ที่ 47.95 ล้านบาทสำหรับส่วนตัวของผมนะครับมองว่าจากข่าวดีที่เข้ามาช่วยหนุน แล้วก็ในเรื่องของงบผลประกอบการที่มีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับสองเรื่องนี้ก็น่าจะส่งผลทำให้ราคาของหุ้น EKH นั้นมีการปรับตัวขึ้นมาในช่วงเวลาสั้นๆนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าราคาของหุ้น EKH ณ ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมา แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมาด้วยนะเข้าใจว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่น่าสนใจนะสำหรับในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินในปัจจุบันของหุ้น EKH นะครับในส่วนของสินทรัพย์รวมในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ 976.77 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับก็คือ 157.39 ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 792.37 ล้านบาท เมื่อเรานำมาคิดเป็นค่า DE ในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ 0.20 เท่า ก็ถือว่าหนี้สินของตัวบริษัทก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับ ดูจากค่า DE ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าค่า DE ยังไม่ถึงครึ่งของหนึ่งเลยด้วยซ้ำสำหรับค่า PE ในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 52.70 เท่า ค่า PBV นะครับอยู่ที่ 3.73 เท่า ก็ถือว่าค่า PE อาจจะสูงไปนิดนึงนะครับ แต่คิดว่าถ้าเกิดว่ากำไรของเขาสามารถกลับมาได้เนี่ยค่า PE ก็จะลดลงนะครับ ในส่วนของค่า PBV ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างน่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ก็ยังถือว่าสูงอยู่นะ แต่ผมคิดว่าค่า PBV ก็เขาน่าจะเทรดกันอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับอัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 4.26% ต่อปี ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับ การจ่ายปันผลของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 2 กว่าๆนี่แหละ 2% กว่าๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ การจ่ายปันผลก็เพิ่มขึ้นมานะอาจจะเพิ่มขึ้นจากการที่ราคาหุ้นมีการปรับตัวลงในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่อย่างไรก็ดีนะช่วงนี้เราก็จะเห็นว่าราคาหุ้นก็มีการปรับตัวฟื้นตัวขึ้นมาแล้วโดยที่ราคาของหุ้น EKH ในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่5บาท20 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคนะครับเราก็จะพบว่าแนวโน้มของราคาในปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้นนะครับเพราะว่าตัวแท่งราคาแท่งล่าสุดเนี่ยก็ยืนเหนือตรงเส้น MA 200 วัน ประกอบกับจุดต่ำสุดที่มีการปรับตัวขึ้นมาโดยตลอดนะครับแล้วก็จุดสูงสุดที่มีการทำจุดสูงสุดใหม่ด้วยซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นมุมมองที่ดีของตัวราคาของหุ้น EKH ซึ่งผมมองแนวต้านเอาไว้ตรงบริเวณ5บาท50นะครับอันนี้เป็นแนวต้านที่คิดว่าน่าจะผ่านขึ้นไปง่ายๆนะครับ แนวต้านที่น่าสนใจมากๆก็น่าจะอยู่ตรง5บาท60 สตางค์นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าราคาสามารถทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับผมมองว่าราคามีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อถึงประมาณ6บาทได้แบบสบายๆเลยสำหรับในส่วนของเส้น RSI ในกราฟรายวันนะครับก็ยังถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับไม่ถือว่าเสี่ยงมากนะแต่ถ้าเรามาดูในส่วนของกราฟรายสัปดาห์นะครับเราก็จะพบว่าเส้น RSI ก็เริ่มเข้าใกล้โซน overbought แล้วซึ่งอันนี้ก็อาจจะถือว่าเป็นความเสี่ยงนะครับในกราฟรายสัปดาห์ แต่อย่างไรก็ดีนะครับถ้าเราตีกราฟเป็นแนวรับแนวต้านเราก็จะพบว่าตอนนี้นะครับราคาก็ทะลุแนวต้านสำคัญตรงบริเวณ5บาทขึ้นมาแล้วก็สามารถยืนเหนือได้แบบแข็งแกร่งแล้วเพราะฉะนั้นนะครับผมเลยมองว่าราคาก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับราคาตรงบริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการเข้ามาสะสมเพื่อเก็งกำไรนะครับเก็งกำไรในเรื่องของข่าวด้วยในเรื่องของงบที่กำลังจะออกด้วยอะไรอย่างนี้ ส่วนการที่จะเข้ามาถือลงทุนยาวนะครับถ้าเราดูจากปัจจัยพื้นฐานก็ถือว่าโอเคแล้วดูจากแนวโน้มราคาก็ถือว่าดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้ามาสะสมเพื่อลงทุนยาวก็ได้ ก็ลองเอาไปพิจารณาเพิ่มเติมดูอีกทีนะครับสำหรับหุ้น EKH โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ